อะไรเหรอแม่ อุทยานแห่งชาติทับลานประกาศเป็นผืนป่ามรดกโลกลำดับที่2ของประเทศไทยนะครับ เลยมีกามรดกโลกเนาะ
อ๋อตามมรดกคือ
นี่ตามมรดกโลกครับอยู่ใน
อ๋อ
นักท่องเที่ยวถ้ามาซ้ำแล้วปั๊มไม่ได้ให้เขาปั๊มเฉพาะวันที่นะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันหลังมาไม่ต้องไปปั๊มอะไรละปั๊มแต่วันที่ไปเถอะ
เขาจะปั๊มวันที่ให้เขาจะปั๊มวันที่ ว้าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับ channel น้องชามานะคะวันนี้เราอยู่ที่อะไรนะผาเก็บตะวันกัน เราจะไปดีดอันนั้นค่ะ
ยิง ชิดีตีทางนี้ จะไปยิงปลูกป่ากันนะคะไปดูกิจกรรมเลย วิวก่อน เก็บตะวันนะคะที่มีกิจกรรมหลายอย่างเลยแล้วก็มีลานกางเต็นท์ด้วยค่ะเพื่อน เราไปชมบรรยากาศกันนะคะมันสวยมากๆ เพื่อนดูวิวกัน นี่นะชนะ อุ้ยดูวิวกันแล้ว
มาดูวิวกัน ไปดู
อ๋อเหรอ
เพิ่มผาเก็บตะวันแล้ว
โอเค เสียงดังเลยใครจะได้ยินเราไหมเนี่ยวันนี้คนไม่เยอะค่ะบรรยากาศ
กล้องมาถึงด้านหน้า
เรามาถึงช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายพอดีค่ะ
น้องจะมาจ๋าอันนี้มันเป็นอุทยานแห่งชาติอะไรนะลูก
ผาเก็บตะวันค่ะ
อุทยานแห่งชาติทับล ค่ะ ที่ที่เรายืนอยู่เขาเรียกว่าผาเก็บตะวัน
อืม
ที่นี่เป็นมรดกโลกลำดับที่2ของประเทศไทยนะคะ
แม่
เฮ้ยได้แล้ว อะไรเพื่อนดูยิงได้แล้ว บอกในกล้องแล้ว
หนูยิงได้แล้ว
เอาอีกไหมเร็วอีกไหม
เอายิงอีกที
ลองอีก อย่าง daddy สอนจับอ่ะ ไปลูก
ยิงเก่งนะ ไกล
นี่ นี่ ดูนิ้วหน่อย
ปล่อย
โอ้
แขน
เอาแต่จังหวะไหมแขนซ้าย
อย่ายิงหัวตากล้องนะ
ขอโทษนะคะตากล้อง
ตากล้องนะเดี๋ยวชามาตั้งมือกูชาตั้งมือ เกือบใส่ตากล้อง ชาไม่ต้อง
มาถนัดซ้ายไม่ใช่เหรอ
ชาไม่ต้องทำอย่างนี้
เราเริ่มถนัด
ชาทำอย่างนี้ อย่างนี้เอาออกห่างๆตัวเนี่ย เอาออกห่างๆตัวเนี่ย เอาไปหามือเอาไปหามือซ้ายเอาไปหามือที่จับได้ไม่ต้องจำเป็นต้องอย่างนี้
ก็เดี๋ยว
เอาไปฝั่งเอาไปหาเนี่ย
เกือบโดนนกพ่อ
กล้องแล้ว ตากล้องแล้วขออีกรูปหนึ่ง
ฝากกดไลค์ กด subscribe ในช่อง YouTube Channel น้องชมานะคะให้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากตะกร้าด้วยนะครับ
ทำกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ